มีพลังศรัทธา ทุกปีนะครับที่จัดอาหารการกินไว้รอนักปั่นนี่ก็คือร้านชอบวัสดุนะซึ่งถือว่าผมเป็นลูกค้าคนสำคัญนี่ครับดวงจันทร์ดวงจันทร์เพื่อนรักดวงจันทร์ปัดภัย นะฮะเอ่อแฟนเป็นฝรั่งใช่ไหมเพื่อน
เสียแล้ว
อ่าเสียไปเหรออ่าฮะ ครับ วันนี้
ไปหายายไปหายาย
มี มีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายนะฮะขนาดน้องอะฮะ
ไปหายาย
ครับผม <laughs> อะไรเหรอคะ ฮะ
ไอตอนนั้นน่ะเนาะบ้านนายพินิจแก้วสว่างบัวตายนะพ่อพ่อพันธุ์ก็มา
อ่าอ่า ใช่ฮะ
ฟังข่าวตลอดนะพ่อ้นะ
โอ ครับผมครับผม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เพื่อน อ่าอ่าได้ได้ได้ ครับ ครับนี่เป็นดอกไม้บูชาพระธาตุพนมนะครับโอ้สาธุเลย
ขอให้ค้ำคูณ
ครับผมครับเอาเพราะฉะนั้นเอาครอบครัวลูกหลานมาทางนี้เลยมาทางนี้ให้หมดเลยมามาเข้ามาเข้ามาพ่อใหญ่ซอบมาแล้ว
ชอบมาได้ไหม
พนักงานทุกคนมาแล้ว
มาถ่ายรูปก่อน
พนักงานทุกคนมาแล้วลุงพรจะขอพรขอพรแล้วเออ
มาได้ไหมออน
เอามาเลยมามาเด้อ
อ่าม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 า
เออ
สิ่งทั้งหลาย
อ้าวเดี๋ยวกล่าวเขาว่าพ่อใหญ่ซอบมายัง
มาแล้ว
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ ด้วยเดชอำนาจบารมี
ด้วยเดชอำนาจบารมี
องค์พระธาตุพนม
องค์พระธาตุพนม
บรมเจดีย์
บรมเจดีย์
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
ด้วยในวันนี้
ด้วยในวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ที่เป็นข้าโอกาสพระธาตุพนม
ข้าพเจ้าพระธาตุพนม
ทราบข่าวว่า
ทราบข่าวว่า
ทุกปี
ทุกปี
จะมีนักปั่นจักรยาน
จะมีนักปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
องค์พระธาตุพนม
พระธาตุพนม
บรมเจดีย์
บรมเจดีย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ครอบครัวใครครับกล่าว
ครอบครัวพ่อชอบจันทนิต
ร้านชอบจันทนิจา
และลูกหลาน
และลูกหลาน
ยังได้มีศรัทธา
ศรัทธา
ร่วมกันบริจาค
การบริจาค
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ปัจจัย
ปัจจัย
และฝากดอกไม้
และฝากดอกไม้
ไปบูชาองค์พระธาตุพนม
บูชาองค์พระธาตุ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ความเป็นสิริมงคล
ด้วยเดชอำนาจบารมีพระธาตุพนม
ด้วยเดชอำนาจบารมีพระธาตุ
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ประทานพร
ประทานพร
ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ให้ครอบครัวข้าพเจ้า
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ ทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้น
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
คิดปรารถนาสิ่ง
ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
อีกประการหนึ่ง
ประการหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์
ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์
จากพญาสัตตะ
จากพญาสัจจา
พญาศรีสัตนคราช
พระศรีสัตนคราช
ผู้ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
องค์พระธาตุพนม
องค์พระธาตุพนม
โปรดได้ประทานพร
จงได้ประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
เงินไหลนอง
เงินไหลนอง
ทองไหลมา
ทองไหลมา
ค้าขาย
ค้าขาย
ร่ำรวยร่ำรวยสาธุอ้าว
ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับผมอันนี้ขอหนึ่งอัน
จ้ะ
เดี๋ยวจะไปก่อนลงนะ
รถรถรถไอ้นั่นมา ให้แข็งแรง เอาไปเลยรถก็ได้บ่อนเจ้าไปเลย
ยังฮะ นั่นเหลือแต่สุขภาพ
เจ้าไปเลยก็ได้นี่เงินก่อน
ไม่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 เอาเงินนี่ต้องเอาไปเดี๋ยวเอาไปเอาลงเอาไปหยอดตัวทั้งนี้ทั้งหมดเลย
เนาะ จ้ะ ไปเลยตู้เพิ่นจ้ะ
ฮะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวคณะใหญ่มาเยอะมากมาก
บ่
เอ่อทั้งไทยและลาว
พ่อนะหนูได้ฟัง
เดี๋ยว
เอ
ข่าวฟังคุณพ่อประกาศอยู่ตลอดเลยค่ะพ่อ
อข่าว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  นะฮะ
ให้อยู่แดงมีฮี สุขภาพแข็งแข็ง
ข่าว
แรงแรงนะคะจำไม่ได้บอกเขาเลี้ยวบางขางจะโอ้ไม่รู้จักกัน
เออครับผม อ่ะ ครับผมเดี๋ยวคณะใหญ่มาเด้อ
คณะใหญ่มากวันนี้
คณะใหญ่มาใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นะเดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวหลวงพ่อขออนุญาตไปเตรียมข้างหน้าเด้อ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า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 
ครับขอบพระคุณอันนี้จะปล่อยไหว้พระท่าน ใหญ่มากใหญ่ที่สุดเลยทั้งไทยลาวเฉพาะลาวอย่างเดียวร้อยสี่สิบคนเป็นระเบียบเรียบร้อย